สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจีนและรายการจิ๊กแม่เที่ยวกันอีกครั้ง กับรายการที่จะพาแม่ของเรานะล่าฝันไปเที่ยวกันนะคะ ผ่านภาพความทรงจำและความรู้สึกดีๆ ที่เขามีให้กันมาตลอดนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจีนมาอยู่ที่แถวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ แต่ว่าบ้านของเอฟคนไหนจะอยู่แถวนี้นั้น อุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เราจะมาจิ๊กแม่ใคร
สำหรับคุณแม่รับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เธอเป็นคุณแม่ที่น่ารักอารมณ์ดี แต่ดูเหมือนคนเจ้าระเบียบสักหน่อย จนหลายคนอาจนึกไปว่าเธอเป็นคุณครู ทางที่นิสัยจริงๆ ออกจะลุยๆ เฮฮาสนุกสนาน แถมรักการร้องเพลงไม่แพ้คุณลูกเช่นกันค่ะ คุณแม่ท่านนี้ก็คือ คุณแม่จิตราพรอเนกอายุวัฒน์คุณแม่ของน้องพัชชา เอ เอฟ สอง นั่นเองนะคะ
เฮ้ย ไปเรียนร้องด้วย ไปขโมยข้าวกิน อุ้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงจิ๊กแม่เที่ยวทั้งทีเนี่ย เราจะต้องอำพรางตัวนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่เขาจะไม่ออกมาค่ะ เรามีอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวเราจะจัดการค่ะ
ใครเอ่ย
เอ๊ะเอ๋
เอ๊ะสวัสดีครับ
เอ๋มาได้ยังไงหวัดดีจ้า มาทำไรเนี่ยหึมาได้ยังไง
เห็นคุณแม่เห็นวันนี้มีคนบอกคุณแม่ว่างๆอยู่บ้านทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ปักผ้า
โอ้แม่
ปักคอสติส
โอ้ยไม่น่าเชื่อคุณครูของเรา
อืม
คุณครูของเราปักพลาดเลยเนี่ย
อ่าชอบมาก
อ้าวจริงเหรอ
ปักมาเยอะแยะแล้วก็เก็บพับพับพับ
ชวนพัดปักลงมาพัดน่าจะปักนี่นะ
ปากปากปากเขาชอบลายหมีอย่างเดียว แม่เป็นคนชอบดอกไม้เขาชอบตุ๊กตาหมี เขาก็จะซื้อแต่ลายที่เป็นตุ๊กตาหมี
อ๋ออีกคนก็จะสุดโต่งไปดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ก็เต็มบ้านไปหมดฝั่งฝั่งน้องพัดก็จะดอกหมีเนี่ย
ใช่ ใช่ อ่ะหมีหมีหมี
หนูเห็นของเยอะแยะเลยหนูแอบอุ้ยอัลบั้มรูปใช่ไหม
ใช
แอบดูได้ไห่ม
เนี่ยแม่เอามาดู
โอ้โหเมื่อกี้เปิดมาปุ๊บไม่มีสีเลยสักรูปเดียว อย่าบอกนะว่านี่สมัยแม่เด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่หน้าเหมือนน้องพัดไหมไม่เหมือนเลยเนาะ <laughs> ไม่เหมือนทำยังไงก็ไม่เหมือน
แม่ทำไมทำไมแม่เป็นเด็กอย่างเงี้ยไม่ยอมใส่เสื้อใน
เออไปหัวหินไงเขาเด็กๆสมัยก่อนเขาไม่ใส่เสื้อหรอก
โอ้ยคุณแสดงว่าคุณแม่เป็นคนแบบ มีภาพความทรงจำเก่าๆเก็บไว้เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วทำไมเอามาไว้ตรงนี้หรือว่า
ไม่หรอกแม่เอามาดูไม่โชว์โชว์ใครล่ะ
ไงเอามาโชว์เหรอ เอาเรา
<laughs> เอามาดูคิดถึงว่าเมื่อสาวๆนี่แม่หน้าตาเป็นไง ลืมว่าตัวเองหน้าตาเป็นไง <laughs> เลยเอามาออกมาดู ทีก็นึกถึงเอ่อมี
อืม โอ้เพื่อนพอ
ลูกคุณพ่อเขาบ้างอะไรบ้าง
อื
เราจะได้นึกถึงบ้าง
ม อ๋อแสดงว่าแม่เป็นคนชอบแบบ ชอบทบทวนความทรงจำอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ มีฮิปปี้ไหมอะสมัยนี้อะฮะ
โอ้ ตายละตายละตายละ นี่อยากให้เห็นจริงๆเลยช่วยถ่ายเด็กผู้ชายคนนี้นะคะโอ้โหดูซะก่อนดูซะก่อน โอ้
<laughs>
หนูรู้แล้วแหละเดี๋ยวสักวันน่ะพัดเนี่ยคงจะได้เป็นทรงนี้แหละตอนนี้เป็นทรงนี้แล้วไง
ใช่
กำลังจะเป็นทรงนี้แหละอีกสักวันหนึ่ง
เนี่ยสั้นสุดแล้วเนี่ย
อย่างนี้หนูหนูพาแม่ไปเที่ยวดีกว่าพัดไม่อยู่แน่นะ
ไม่อยู่หรอก
อ๋อใช่วัน
งานเขาเยอะ
อย่างนี้ดีกว่าแม่ถ้าคุณแม่ชอบระลึกความหลังเนี่ยหนูจะพาไปที่ที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นเป็นมิวเซียมที่รวมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่เป็นเหมือนบันทึกความทรงจำเงี้ย
อืม ไปไปไปหนีบ้างหนีบ้างหนีเที่ยวบ้างโอ้ไม่ต้องไม่ต้องมาทำนั่นไปเลย
ที่อยู่ต่อหน้าพัดอะ ออกชวนไปไหนก็ไม่ไป
<laughs> ไม่ไป ไม่ไป
พอพัดไม่อยู่คุณแม่ก็ร่าเริงเลยใช่ไหม
เอามันเป็นแบบนี้อ่ะก็เราก็ต้องหนีเที่ยวบ้างดีใช่ไหม
เอาเป็นตลอด โอ้ยดีด้วยเนี่ยเพราะในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะพาคุณแม่จะแอบจิกแม่พัชชาไปไหนค่ะเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
Do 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 do. Oh. Do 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 do.